สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตนะครับสินค้าภายในร้านนะครับที่สาขาหนึ่งนะครับปัญญาแทรคเตอร์สาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับวันนี้เรามาอัปเดตว่าตอนนี้มีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับที่เข้ามาใหม่และคันไหนยังอยู่บ้างนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผม ทุกทางช่องทางต่างนะครับที่ได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube นั่นเองนะครับผมเริ่มต้นกับ Kubota L4708 นะครับ คันนี้เป็น L4708 นะครับเพิ่งเสร็จนะฮะใบมีดด้านหน้านะครับผ่านใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับแล้วก็ผันพวนนะครับเป็นรถปรับสภาพเช็คให้ใหม่นะครับเก็บสีฝากระโปรงนะครับสีคานใบมีดเช็คบูชเช็คคันหน้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาทกับ L4708 นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 55 หรือ 56 เนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับ55 หรือ 56 เนาะนะครับ ถัดมาเป็น Kubota L4708 SP ครับคันนี้เข้าใหม่เหมือนกันฮะใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับมีท่อเลสให้ด้วยคันนี้ราคาที่ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทนะอันนี้สภาพเดิมๆนะครับลูกค้า สภาพเดิมๆนะครับก็มีปรับแต่งใส่ท่อเลสให้นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคัน Kubota L5018 นะครับคันนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับโอ้คันนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับรถจดทะเบียนปี 59 นะครับราคาถูกๆนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับโอ้โห 479,000 นะครับกับ L5018 ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับโอ้โห 479,000 บาทนะครับใช้งานได้ปกตินะครับไม่ใช่ว่ารถเสียรถพังนะครับยางเดิมๆนะครับ ถัดมาครับ Kubota L5018 นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 62 นั่นเองนะครับนี่ปากใบมีดถลอกนิดเดียวคันนี้สภาพเดิมๆนะครับ สวยๆเลยฮะคันนี้อยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ 530,000 บาทรถปี 62 L5018 อีกหนึ่งคันครับปี 59 นะครับคันนี้ปี 59 ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนยางใหม่4เส้นเลยครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทนะครับ L4508 DI นะครับ 45 DI ยางใหม่4เส้นนะครับ 298,000 บาทนะครับ 45 DI ใครที่ต้องการหา 45 นะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนากาโน่35 แรงนะครับราคาที่ 85,000 นะครับด้านหลังก็มีรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับ หลากหลายรุ่นนะฮะอันนั้นพวกนั้นจะเป็นตามสภาพเนาะ สนใจยังไงก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวส่งให้ชมนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหน้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับทั้งค่าย CS ค่าย NASA ค่าย FarmTech นะครับ อีกนี่หนึ่งคันนะครับ L3408 DI นะครับ235,000นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่ NASA นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 52 ด่วนๆเลยฮะ40 34 DI นะครับโอ้โหตามหากันเยอะมากเลยนะครับลูกค้าที่ชอบ 34 DI นะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่คันนี้ติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่ NASA สวยๆเลยครับปรับสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับยางดี4เส้นเลยครับ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับนี่เลยมีทุกขนาดนะครับต้องการขนาดไหนติดต่อที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายในเขตภาคกลางและภาคเหนือนะครับ ผันพวน CS นะครับ624นะครับในนี้สไตล์ตราช้างนั่นเองนะครับโรงงานที่ผลิตผานตราช้างก็คือโรงงาน CS นั่นเองนะครับนี่ครับทรงตราช้างเลย 41,000 บาทนะครับ624 นิ้วนะครับผม 41,000 บาทนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 0953399988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับมี3สาขานะครับ ตลาดท่ามะเขือนะครับสาขา2บาทาคอแล้วก็สาขา3บาทาคอเหมือนกันเนาะใกล้ๆกันนะครับผม ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ